ต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคนตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะเราก็หลับตาเบาเบาผ่อนคลายสบายใหญ่ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ร่างกายเรา กร็เงตึงนะจ๊ะห่อนคลายสบายแล้วเราก็ปรวมใจไปหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายๆที่กลางกายของเรา กลางทอง้องเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะนึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมากระทั่งถึงวันนี้นะมารวมเป็นดวงบุญใสใสติดใ่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้ใส บริสุทธิ์ระดุดเพชรที่จริในแล้วนะีกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันใสยเย็นเป็นแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญน,นะจ๊ะให้ใจ เราหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงบุญใสๆดังกล่าวนั้นนะหยุดเบาๆแตะเบาๆนะไม่ยัดก็ไม่เป็นไรทำความรู้สึกก็มีอยู่ว่าใจของเรานะเป็นธาตุสำเร็จ นึกอะไรมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ใจ,ใจชัดตาอเมือ่อใจหยุดนิ่งได้นสนิทสมบูรณ์ร้อยเอร์เซนะจ๊ะเพราะนั้นเราทำความรู้สึกมันมีอยู่ไปก่อนนิ่งๆนุน่มๆเบาๆสบาย ค่อยๆแตะใจไปเบาๆที่กลางดวงบุญนั้นเดี๋ยวมันจะค่อยๆชัดขึ้นมาเองไม่ชัดไม่เห็นเป็นไม่มีถ้าระวังใจได้ถูกส่วนซึ่งก็ต้องค่อยๆสังเกตไป เราวางใจอย่างไงตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปไม่สม่ำเสมอไม็ค่อยปรับไปเรื่อยๆพอเราสังเกตได้จับจุดได้ว่าเราได้วางใจอย่างนี้ทำอารมอย่างนี้ใจจึงจะหยุดนิ่งนุ่มเบาสบายได้ เราก็ทําอย่างนี้เพราะฉะนั้นการรักษาใจให้ใส่ใสในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งขานอนจึงมีความสำคัญมากที่จะมีผลต่อการปฏิบัติธรรมซึ่งจะทําให้เราง่ายในการวางใจนะจ๊ะแล้วก็จะเข้าถึงอย่างง่ายๆ ทำง่ายได้ง่ายเนี่ยมันสั่งสมพื้นฐานอารมณ์ดีอารมณ์สบายอารมณ์ที่เป็นกุศลเดี๋ยวจะวางใจเนี่ยมันก็จะชำนาญขึ้นพอวางใจเป็นแล้วก็ทำบ่อยๆซ้ำๆซ,ซ,ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกวัน มันก็จะค่อยๆจำนานค่อยๆชัดขึ้นจนกระทั่งชัดเหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอกแล้วก็ชัดยิงกว่าลืมตาเห็นวัตถุภายนอกคือจะเก็บรายละเอียดได้เองเห็นไว้พร้อมรายละเอียดเพราะนั้นตอนนี้เราก็ วางใจที่กลางดวงบุญนี้นะจ๊ะอย่างเบาสบายนี่แหละคือสิ่งที่จำเป็นและสําคัญอย่างยิ่งสําหรับการมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ละครั้งสําคัญที่สุดจะมนุษย์ไม่เข้าใจแล้ อัศวลงนี้สำคัญที่สุดเป็นงานที่แท้จริงแล้วก็จะได้ประโยชน์ที่สุดคือเขาถึงความสุขที่แท้จริงภายในกระทั่งเราเกิดความพึงพอใจในประสบการณ์ภายในของเราพึงพอใจในจุดที่เราเป็นในตอนนี้ นันหยุดนิ่งเบาสบายให้ใจใสใสนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มกันไปอย่างนี้นะจ๊ะพอถูกส่วนแล้วเดี๋ยวมันก็จะชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น,นบางคนก็ค่อยๆชัดบางคนก็ชัดแบบปุ๊บปั๊บับพลันอย่างนั้นแล้วแต่ ใจที่ถูกส่วนเองนะมันจะปุ๊บขึ้นมาเลยเราเห็นดวงบุนชัดใสๆได้ดีแล้วก็นึกขายายแบบที่แนะนำเมื่อเช้าเนี่ยนึกนิดเดียวนึกเหมือนไม่ได้นึกเมเวลาเราจะไปเข้าห้องน้ำเรานึกเราจะไปแค่นั้นเองจะกับไปเที่ยอวอไปบ้าน ไปช็อปปิ้งไปอะไรต่างนึกคล้ายๆอย่างนั้นแหละนึกนิดเดี๋ยวมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นขยายกระทั้งมีความรู้สึกตัวเราเนี่ยเป็นพโพรงกลวงภายในมันเป็นอุโมงค์ติดพองโต ขยายไปเลยๆทั้งอะไรความรู้สึกที่กายมนุษย์เหมือนไม่มีตัวตนเหมือนตัวเราขยายไปสุดขอบฟ้าเลยเป็นท้องฟ้าที่กำลังมองดูดวงบุญใสๆที่อยู่ภายใน น่าดูบนุนขยายตามกายต่างๆก็เช่นเดียวกัน,ในใกายในกายแต่งถึงกายองค์พระสำหรับคนที่ทำได้ก็ง่ายไปาจะขยายถ้ใจจะใสบริสุทธิ์ทีเดียวเอาว่า นิ่งแน่นเป็นหนึ่งเดียวตั้งมัน่นสงัดจากกามและบาปอกุศล,ลธรรมใจที่เก้งเกลี้ยงมีความสุขที่ท่่มทนทะลักออกมาเลยแล้วก็ทำใจนิ่งๆนิ่งอย่างเดียวเป็นผู้ดู นึกนิดเดียวแล้วก็นิ่งอย่างเดียวดูเฉยๆจะทำให้ความนิ่งมันแน่นขึ้นนั่นคือทำให้ไม่มีอะไรมาทำให้เราหวั่นไหวได้หรือเคยยืนณจุดที่เรานิ่งมันจะอยากนิ่งเนนิ่งกันไปเรื่อยๆต้องมีความรู้ที่ แตกต่างจากความรู้ทั่วไปว่าในนิ่งนี้ยังมีนิ่งกว่านี้อีกซึ่งจะให้สิ่งที่ดีๆกว่าที่เราเข้าถึงตอนนี้จะสอนเราอยู่ในตัวแลวเราก็แค่ดูไปเฉยๆไม่ต้องทำอะไรก็จะสว่างณนะสภาวะธรรมหรือจุดที่เราเข้าถึงตรงนั้นมันจะชัด ใสสว่างบริสุทธิ์ที่ความสุขอ,อยู่ข้างในในกระแสทานแห่งบุญของพระนิพพานก็จะมารวมอยู่กลางกายเราเป็นดวงบุใสใสๆเป็นบอกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จ ในชีวิตของเราตั้งแต่ผู้ดิชนจนกระทั้งเป็นพระอริยเจ้าบุญนี่เราเป็นบ่อเกิด่่งความสุขและความสำเร็จที่จะต่อสู้กับวิบัติบาปศักศิธย์มิบากกรรมมิบากมารได้กระแสบุญอย่างเดียวต้งจะสู้กับกระแสแห่งบาปอกุศลธรรมนั้นได้ จะไปสวดอ้อนวอนใครก็ช่วยไม่ได้ต้องทำด้วยตัวเองเนี่ยหยุดการน,นิ่งอย่างนี้นนความบริสุทธิ์้วยเองไปเชื่อมขับผู้รู้ผู้บริสุทธิ์ภายในเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ก็จะแก้แก้ไขเป็นอยู่ในกลางนั้น ที่มันเป็นพิบัติบาตัจิตทำให้มีวิบากกรรมเรงต่างเป็นผังติดตัวเรามันเป็นโปรแกรมติดตัวเนี่ยจะถูกเลือกไปคำว่าผังนี่ไม่ดีแปลว่าเหมือนเอากระดาษมาตีวาดแผนผังอะไรอย่างเงี้ยนมีลักษณะ ที่ท้องเข้าไปเห็นนะแล้วก็บุญนี่มันจะไปแก้พอพังนี่ยมันจะเชื่อมมาถึงกายมนุษยาที่จะส่งผลใคล้ๆโปรแกรมเขาเซตไว้ว่าทำบังคับให้ทำอย่างนี้อย่างนี้่าสัว์จะตัอ้งอายุสัน้นโรคกมาก ไปมหานรกจะต้องมีความทุกข์ทรมานยาวนานเป็นเวลาเท่านั้นทานี้ทรมานได้วิธีการอย่างนี้ละลายเลื่อยมาเลยแต่งแตงรุสสัต์นาลกยมลกเป็นเปรอสุรกายาต์เลชาแล้วมาเป็นมนุษย์อายุสัน้น ตายแต่ยู่ในการมารดาบหมงคอจักการมารดาบางแล้วก็ทำทีต้งใช้หลายที่เพราะมันจะมีหังที่สันๆๆๆๆๆเงินเช่นสมมุติทำทีใช้ไปห้าร้อยครั้งนะก็ไปเราก็จะั้งเจอโปรแกรมอย่างเนี้ยถึงห้ารอยครั้งซึ่งมันทุกทรมานมาก บุญเนือเขาจะแก้ตังเนี้ก็จะไปตามเก็บโปรแกรมอย่างนี้ยลิตกรีมันตรงกลาง้ามือนจะตรงมันข้ามเพราะนั้นคำว่าบุญไม่ช่วยเนี่ยเราพูดไม่ได้เมื่อเรายังไม่รู้ไม่เห็นสิ่งที่เราจะต้องทำในยามที่เราทำความดีและยังเจอเคราะห์กรรมก็คือต้องอดทน เมื่อเรายังไม่รู้ว่าเราทำอะไรมาก็นิ่งๆเอาไว้ก่อนอดทนไม่สู้ไม่หนีแต่ทำความดีเลื่อยไปทำความดีไปเรื่อยๆทำความดีนำะบุญมันก็จะเกิดบุญเกิดมันก็จะสอนในตัวเราว่าเราควรจะทำอย่างไรหลบจะหลีกจะพ้นอย่างไรแต่เมื่อเราอยู่ในบุญนะข้าวก็จะ มีกระแสที่จะดึงดูดคนดีเหตุการณ์ดีๆของดีสิ่งดีๆที่จะมาช่วยแก้ไขวิกฤตแล้วก็พลิกชีวิตให้ไปสู่สิ่งที่ดีไปเรื่อยๆมันก็เป็นข้นเป็นตอนกันไปอย่างนี้ก็นี้เราก็แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีประมาณแต่เริ่มต้นจากตัวเราคนข้างเราขยายแสงสว่างแห่งบุญแห่งความรักและปรารถนาดีต่อเพื่อมนุษย์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายไปครอบกลุม ในสภาธรรมกายสากลเป็นแสงสว่างที่ครอบคลุมทั่ววัดระธรรมกาย,กย,าววกายแผ่นดินสองพันไล่ขยายไปทั่วอำเภอคลองหลวงทั่วจังหวัดปทุมธานีจังหวัดข้างเกียงทั่วประเทศ ให้สว่างสวยไปถึงประเทศเพื่อนบ้านนานาชาติทั่วโลกกลั่นโลกใบนี้ให้ใสบริสุทธิ์เป็นโลกแก้วให้สรรพสัตว์และสรรพสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้หลุดพ้นจากมลทินแห่งบาปอกุศลธรรมทั้งความคิดคำพูดและการกระทำ วา่าใจขยายไปสู่สิ่งแวดล้อมสังคมเป็นบรรยากาศไปตามโลกธาตุต่างๆดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวแสงโกจกักรวาลอนันตจกักรวาลในภพทั้งสามขามาบภพอรูปภพ,บพบอรูปภพ,บพบ จะมีสรรพสัตว์ที่ถือกำเนิดโดยกำเนิดทั้งสีให้มีความสุขสดชื่นเบิกบานพ้นจากความทุกข์ทรมานของชีวิตให้หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นท่างของวิญาณม,มาจากวิบ,บัติบาตศักิบิบาคกรรมวิบากมาต่าง นี่ล้วก็แผ่ขยายออกไป,ปบุญกุศลที่เราทำนีุ้ทิศให้มันบวรุษอบประปการีหูญาติละโลกไปแล้วสรรพสัตว์ทั้งปวงที่มีทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อยที่มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ที่มีสุขน้อยก็ให้สุขมากที่มีสุขมากแล้วก็ให้มาก เพิ่มขึ้นเป็นทัพทวีไอ้ตางใจกันอย่างนี้นะลุงนะแล้วก็รวมบุญรวมใจอธิษฐานสิ่งที่เราคิดได้ตั้งใจก็ให้สมหวังดังใจอย่างที่เราตั้งใจไว้ด้วยดีนี้ ให้มีสมบัติใหญ่ไหลามาเทมาเป็นสมบัติอัศจรรย์ดันใช้สร้างบารมีนในคราวนี้นะให้สำเร็จให้ได้เป็นอัศจรรย์ยเร็วพลันในลราอธิษฐานอธิษฐานจิตกันไปพร้อมๆกัน